เก่าทางเก่าทางไหนวะทางเก่า
ไหนคือทางเก่า <laughs> ประเด็นคืออะไรคือทางเก่า
อ่า
เดินกันจนงงแล้ว
ดูแมปอะ
โอเคกูเจอเขาทั้งหมดแล้ว
ทางน้ำพุเนี่ย ซ้ายมือ ห้องอยู่เนี่ยด้านบนเลยเพื่อน
กูยัง connecting อยู่เลย
นี่อ่ะ
โอ้โหสภาพ แล้วใครจะหาเจอวะอย่างเงี้ยอ่ะกูดูดิ อ่ะเดินมันอ๋อมาโดนกั้นไว้ใช่ไหม
เฟล ไอ้เหี้ย connect time เอา
ถึงว่าไม่มีใครหาเจอมึงกั้นห้องไว้นี่เองไอ้ตูด สอง
เอ๊ะอ้าว
เฮ้ย
โทรแหกคุก
มีได้ไงวะ
อ๋อ ทางเขาว่าทางมันเชื่อมทางนี้ตา แต่มีใครลงมา
ไม่ใครจะลงมา
นั่นแหละเด็ก ไม่ใครลงมา อ่ะพร้อม เอาคลิป
เฮ้ย
เพื่อนรักไอ้คลิปด้วยว่ะ
ก็ลองพิมพ์
ไอ้กลางเหรอ
ยิงไปใกล้
ไอ้เขียว
ไอ้ขาว
เฮ้ยแต่คลิปจะมาถึงไหม
อุ้ยลูกกู ตีแม่งเลยเฮีย ส่งต่อความรักแบบครอบครัว
ขุดแม่งมันไส้ มอนนะ
เยอะจังวะ
บ่อพังอ่ะ
เอ้ย ตี
เนี่ย
กูตรงลาวาให้ได้เลย
โอ้โห
ตายบ่
มึงก็ตีกันเพลินนะไอ้เฮียไม่ดูกูเลย
มึงวิ่งออกไปมีน้ำอยู่ข้างหลังนะ อันนี้ไปกินไป
เกือบตาย
เดี๋ยวเราวะ
แค่หรอ ไม่บ่อน้ำไงเมื่อกี้มันติดไฟ
โอ้ เฮียบอกตอนไฟแม่งจะดับอยู่แล้ว
เออไปดิรออะไรอ่ะ
เอ้า
อ๋อติดละวะ what the fuck
ไปคนเดียวนะ
อะไรครับเนี่ย
แล้วทำไมตัวไอ้ต้ามันยืนชูแขนกันวะ
โอ้โห
อะไรวะ
ติดไฟเฉย
อยู่คนไฟบิน
โอ้ภาพน่ากลัวจัดเลย
โอ้กระตุก
มันมาแล้ว
พยายามจะใช้มันเลย
กูลืมบอกพวกมึงก่อนที่พวกมึงจะมาเนี่ย มึงให้วางเตียงนอนไว้ก่อน
เออวะ
ไม่งั้นมึงเกิดไกลมากเลยนะ
จริงจริงจริง
ไม่งั้นมึงจะเกิดไกลกันมากเลยนะ
โอ้จะตายเนี่ยเหรอ เหลือหลอดเดียว
<laughs> มาแบบไม่พร้อม
สัตว์ไม่ได้
เตียงก็วางไม่ได้กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงอะเนี่ย
ด้วย
ต้องสู้แล้ววะเพื่อน
เตียง วางไม่ได้เตียงวางปุ๊บระเบิดเลย วางได้แต่นอนไม่ได้ นอกจาก มึงจะเซตอะเซตจุดเกิดไว้ตลอด
ไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย game mode มันก็ไอ้นั่นอยู่ดีนี่หว่าเอา
อ้าว
หมดแพ็คคูด not restart หมดเลย
เรียบร้อย
<laughs> ระบบอีเจ็ค
โดนจริงว่ะ
แม่งอีเจกูเลย
เอ้ยทำไมมันเยอะวะทำไงกันมาดูเนี่ย
คือ
อ๋อใช่เพราะว่าไอ้นั่นนี่หว่ากูกดตัว E เปิดกระเป๋าไม่ได้เหี้ยลืมไป
ตากูมองไม่เห็นแล้วตั้งใจ
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
เตะกูปักสีชักอะ โอเค กูไปเคลียร์รังมันกันแหละเพื่อน ไม่รู้จะตียังไงวะนั่นที่มันมีหัว
ต้องเอาหลัวออกก่อน
งั้นกูขุดเอาอันนี้ก่อนนะบล็อกไปต่อ มีบล็อกไปต่อเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่โดน
แล้วมันแบบยากซะด้วยนะ บล็อกไว้ด้วยมันแม่งปรับ ได้ อยาก
Ender Dragon มาอยู่ตรงกลางว่ะ
เสาแม่งไม่รั้วอยู่กูยิงไม่ได้ไว้เฮ้ย
บอกอะ ก็ของแม่งขึ้นไปหมดเลยเหี้ย แต่ถ้ากูยิง อะไรนะยิงใกล้เกินไปมันตาย ก็เกิดมันแรงมาก อย่าชนกูวะ
มันต้องขุด
อย่าลืมเอาถังน้ำไป
เดี๋ยวมันออกก่อน
ดูว่ามันอะไร ไอ้พี่ใจเย็นดิ โอ๊ย
เรียบร้อยเลยไปเลย ไปเลยเนี่ยต้องจับมันจับไม่ได้
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
ก็ save เตียงไว้แล้วก็ได้กูหาเตียงครับไปวางไว้แถวไป คือหายากมาก ถังน้ำที่จำเป็นอะ คิม
กูคาเตียงอยู่
เวลาต้องสร้างเรือให้กูแล้ว เออครับเตียงมีคนแก่มาปะ
เออได้สามเตียง
เอ๊ะจัดไปเอาไปสามเตียงเลย
สามเวทออนสามเตียงแน่
เออเดี๋ยวกูพายเรือให้มึงเอง
<laughs> อ้าวนี่พวกมึงตายหมดแล้วเหรอ
ๆเอาเรือ
เออดี
รอเฮียอะไรล่ะพี่
<laughs> เหลือกูคนเดียว
นี่ นี่ลงพื้นได้ไหมไอ้สัตว์ พอแม่งแคะกูร่วงพื้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกูเอาหินไปด้วย เผื่อได้ใช้ไม่รู้เหมือนกัน ไปแกะเอาไปก่อน
น้ำ น้ำมันได้ใช้เรือเตรียมถังน้ำมาด้วยอันหนึ่ง
กูเตรียม กูเตรียมไปสองอันเลยดีกว่า
เผื่อร่วงแล้วเอาน้ำวาง ไป มา มามา แล้วกูซ้อนเรือไป
เอ้ยแต่มันพอจะได้คร่าวๆอยู่นะเพราะว่าล่าสุดกูทำ mark ไอ้นั่นไว้อะไอ้
กูพังไปสี่ป้อมห้าป้อม ที่ฮิว เดี๋ยวอยู่ประมาณสองสามป้อมมั้ง
นี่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  นี่นี่นี่ไปแถวนี้ เออ ได้ละ โอ้ลืมไปเฮียเรามีแบบนี้ เราแผนที่ใหญ่มี
จะไปวิธีไวกว่านี้ปะล่ะ
เดี๋ยวพอร์ตชั่น
มันไม่แมปมันแมปกูมันหายเหรอวะ
เอา นี่นี่นี่ เอา ปึ๊บ ไปเอาไปอีกรอบ
เออ กูกด teleport ไปแล้ว
เนี่ยกูเปิดไมค์พอย โอเค เตียง
ไปนอนล่าง ลง
แยกก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปดูอีกว่าเตียงใครเตียงใคร
นอนบนเลยตอนนี้ ใกล้เลย ใกล้แล้ว ใกล้ทางเข้านรกเลย ลงลงปึ๊บ มาแล้วต้า
กูตีไปครึ่งหลอดละ
เป็นคนเดียวเลยเด้เฮีย
<laughs>
A few moments later.
สู้
เฮ้ย Enderman ตีกูหล่นไอ้เฮ้ย ไอ้ตูด
เดี๋ยววะ ก่อน กูได้ยินเสียงละ
ดีนะไม่เท่าไหร่
เอางี้ไอ้สัตว์ละ ถ้า เอ้ยมันไอ้การมันไปหามึงวะ
โอ้ยเฮีย Enderman ตีกู
เหี้ยเลี้ยวกลับเลยนะ
กูเองไอ้เหี้ยเรื่องการพีชีพอะ
อย่า อะไรวะ
คือตอนมันช้าตรงนั้นมันเข้าใกล้มันไม่ได้มัน ติดไฟ เข้าไปตีมันได้แต่ว่าถ้าเขาใกล้มันอะมันจะโดน damage ไฟ ตายแล้วแค่2 เมตรเท่านั้น
มา
มันบินไปไหนมาล่ะ ไม่บินมาหากูเลยอะ
ชอบ ดากอนรอนั่นน่ะ
เย้
อ๋อ
โอ้ยไปตีกูไปตีกู
ไม่ได้ ไม่ได้ที่เป็น
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้ตาได้ปะ
โอ้
เอาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โอ้
ไอ้พี่แม่งลงมาตรงหัวกูเต็มเลย
ขอโดนกลับบ้านกันแล้วกันที่เอ็นไปตีกูไอ้เหี้ย
อืมเอาไปเลย
กลับมาบ้านแล้วไปไงต่อ กูจะได้มึงแล้วมังกรไอ้เหี้ย
นี่กางเกงเอาไป
เออ
กางเกงอยู่นู่น
ไม่ได้จิมเมนวะ
เออแล้วก็ดาบ ไม่ได้ไอ้ตาได้คนเดียว
ได้เหรอกูไม่เห็นมันขึ้นเลย
ไอ้แล้วโปรเอนเดอร์
ขึ้นดิเห็นอยู่
อะไรเหรอ ไม่รู้กูหนีกูวิ่งหนี Enderman อยู่อะไม่ได้สนใจเลย แทบตายเหี้ยเหลือหัวใจเดียวเมื่อกี้ดีโดดลงก่อนแม่งกูตัวแตก
ไม่ได้มันหาย มันต้องเอาท็อปไปวางด้านล่างโอ้โห แป๊บนึงเปลี่ยนจุดก่อนแป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมครับ <laughs> เอ้ยเรามี Ender Pearl เราปาเข้าไปได้ไหมเหรอ
ต้นร่วงก็คือต้องไปใหม่ละ
โอเคงั้นต่อแล้วกัน
ของหายพี่ตามเก็บมาละของหายได้คืนไหมไม่รู้ด้วยอ่ะ
โอ้ยเชียหล่น
คือแบบปาไปก็คือจบเลยอะของร่วงหายแน่
เออโอ้ยบี
อ่า Ender Pearl ไป
อะไรเข้าไงอ่ะ
ไป Ender Pearl เข้าไป
ไป Ender Pearl ใส่ไป
อ๋อมีอยู่ เออ
เอ๊ะ
Welcome to the end world
กูไม่มี อาหารวะ
Welcome to the somewhere
โอ้โหแล้วไปยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ปลาไปได้แต่ปลากลับไง
เอาบล็อกอย่างเดียวเลย
คนละสองก้อน ไอ้การอ่ะ เอ้ยไม่ใช่อีนี่มันอ่าน
อะไรมึง ปลาไปอะปลาได้เพราะมันกว้างถ้าปลากลับมึงเลยไปดูทำไง
ต่อทางเอาขากลับ
เออแต่ทางเอาง่ายกว่า
ปากำแพง ปากำแพงบอกไปด้วยเหรอ
ทางน่ากลัวจัง
ขับไปจะถึงหรือเปล่า ขับไปจะถึงหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า ซึ่งไม่มั่นใจเลย
ทางน่ากลัวน่ากลัว
นี่ไงมีสแลบอยู่เพียบเลย
ต้องหาเรือ
เรือมีอีกอะ
เรือ going Merry
2,000 years later.
มันไม่มี setting ง่ายๆเหมือนพวกเป็นล็อกเลยอะแบบ ฟรี PVP หรือว่า แบบว่านอนคนเดียวแล้วข้ามวันได้
แต่ตอนเล่นวันบล็อกมันก็นอน
นี่ไงไอ้ปราสาทอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ตอนเล่นวันบล็อกมันนอนคนเดียวก็ได้นะ
มันลงมอสยังอะ
เออ
ตอนนั้นมันควรเป็น default ของไอ้ทำแล้ว
โอ้โหนี่ไงปราสาทใหญ่เลย
ปลาซายาย
มีสองปราสาทอะเอาไหม ทีม
เออ
โดนประสาทเสียแน่กูดูตรงแล้ว
หนีไม่ได้ทีมต้องตี
เอ้ยพี่ชายตัวผมลอยวะ
เออมึงก็หานั่นเอา หาเหลี่ยมให้มันไอ้เนี่ยเอา
ให้มันหัวชนไว้
เออหัวจนไว้
อ้าวนี่ไงทุบเลย
ถ้าเล่นในอาคารแล้วได้อยู่
อ้าวขึ้นไงไม่ได้ออก หาบันไดไม่เจอ
ใครเป็นคน
ไอ้เหี้ยนึกว่าเล่นแบบ
ใครเป็นคนเอาแบบบันไดวะ ชีวิตพวกคุณไปติดแต่อย่างนั้นเลย
ชิบหายแล้ว แน่นเลยข้างบน
มา เอ้ยกูตก
เออ
ในเวลาที่กูจะลอยไปสู้มันแล้ว
ตอนที่มันปุบอะมันสู้ไม่ได้นะ
ตีเราเอา pickaxe ตีได้อยู่ เอา pickaxe ทุบทีเดียว
ไอ้เหี้ยกูไม่มีบล็อกต่อขึ้นไปเนี่ยประเด็น พี่แอ็กให้คลิป้ละ
โอ ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายมั้งเนี่ย
กูมี
อันสุดท้าย หน้าตาเลย
<laughs> กูขังตัวเองอยู่ไปเลย
มีสองอัน
ขังตัวเองอยู่ไปเลย โอเคหายละ มาละ
ว้าวว่ะเฮ้ย
หมด
โอเคหมด
โอ้โหข้างนอกอีกบานเลยเพื่อนเอ้ย
กิมมึงเอาไปแอกใช้ขุดให้เป็นประโยชน์ไปขุดขึ้นทางเออ ไม่มีที่ขา เอ้าไอ้กิมขุดบล็อกนั้นไป ทางขึ้น
เอาดีไป
เออ มาแล้วร้อยแล้ว กี่วิ6 วิ6 วิได้อยู่9 วิ โอ้เยอะเยอะ เอาบล็อกกั้นหัวตัวเองไว้ก่อนเลยกูจังหวะนี้
กูกันทั้งบนกันทั้งล่าง
กั้นหัว เออแน่นอน หมดสถานะก็ต้อง ตัวเองไว้
ไป
ไอ้ กูยังชอบเลยสัตว์แล้วแบบยืนยืนพอโดนยืนยืนอยู่แล้วตัวลอยขึ้นมา อ๋ออยู่นี่เออ เอ้ากูลอยก็
ได้ไอ้นี่วะ
เออดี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 
ชังเชล
ลอยไปลอยไปลอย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 อีกอีกอีกเออกูขึ้นบันไดแล้ว
ซ้ายมือต้องไปซ้ายต้องไปซ้าย
เออเอาเออพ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 อ
กิม
เออโอ้ยพอแล้วพอแล้วลูก โอ้ยพอพอเอาพอ พอก่อนลูกพอพอแล้วกูไม่อยากลอยแล้ว
โอ้ยเฮีย
มึงยิงลูกที่มันเด้งมาก็ได้นะ
ได้มันตีได้
เออตีตีเดินไป
ก็ เยียบเลย ฝากคุ้มกันนะ
ตาย กูบินมาแล้วกูบินมาสู้พวกมึงแล้ว
ดีนะมันตายไม่ยากอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหหลุด แหมคิดจะหมดก็หมดไอ้บ้าหำ
เฮ้ยเจอได้มี ender chest ข้างบนไม่มีอะไร
ขโมย ข้างบนได้เหรอ
ไม่มีอะไรเออ แค่นี้
โอ้เออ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 
เหลืออีกตัวหนึง
โอ้ย เฮียรีบไปรีบไปเลยนะมึง
เอ้านี่ไงเรือบินใช่ไหม
อะไรวะ
นี่ไงข้างบนเนี่ย
เออเอออันนั้นแหละ
ไป เรือบิน
สำรวจอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
แล้วก็ด้านข้าง
เรือบินไปเอาเรือบิน
อุ๊ยโอ้โห เอา โดนมึงเหรอคิม
เออในนี้มีอะไรให้กูติดไฟได้อีกอะ
<laughs>
มึงเห็นตัวกูไฟไหม้อย่างนี้ยังจะถามกูอีกว่ากูโดนอะไร
หยับคายหยับคาย ไอ้ หยับคาย ใส่ไรเพื่อน
มีมึงกับกูอยู่สองคน เพราะว่าไอ้ตัวเฮียนั่นก็ไม่น่าตีกูติดไฟได้อะ
สา อุตส่าห์ฐานเนียนๆไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมใส่กู
อืม
เอ้าเป็นเหี้ยอะไรวะ
บอกแม่งไม่น่าถึงเว้ย
เอ้า
โอเคหมดละ เออตาย
ไอ้ต้าเงยหน้าเขาดิ
อืม <laughs> สวัสดีจ้า เฮ้ยมีที่ปรุงยา
หมดยาแล้วว่ะ ว่ายังไม่ใช่
นี่ไงกูเจอปีกแล้ว
เหรอ อดเอา
นี่
เฮ้ยกูเจอโต๊ะปรุงยา Potion of Healing เก็บเลย
ไอ้คือไม่อ๋อมันก็ได้แค่คนเดียวใช่ไหมปีก
ใช่ต้องไปหาเพิ่มไหม
เฮีย
ไม่เป็นไรกูไม่ต้องการบิน
ต้องการ ดีเลย
นี่
บินเป็นไง <laughs>
มึงเอาใส่ในเสื้อกล่องไง
อ่าใส่แล้ว
แล้วมึงก็ ต้องมีอยู่สองอย่างก็คือ
ปุ๊
ปุ๊
รู้
หรือไม่ก็งานตีศูนย์หรือไม่ก็ล่อนจากที่สูงอะ
กดอะไรลั่นวะ
ทิปไหม
เชียเนี่ยมันเรือ Flying Dutchman เปล่าเนี่ย
ว้าวร่อนหล่นหาอะไรเงี้ย เก็บไว้ก่อนเอ๊ะ
หาแบบสปีดรัน ไอเฮียเนี่ยไม่ใช่
มันกดอะไรที่แบบว่าสับเร็วๆวะ
เฮ้ยแต่ของบนหัวเรือนี่ก็น่าสนใจอยู่นะเนี่ย
มันกดอะไรสับก่อนเร็วนะ ไม่ได้เนาะ
ที่ขวาไม่ใช่เหรอ
อ๋อคลิกขวาเออโอเค
นี่ดีกว่า เฮ้
<laughs> นี่ไอตัวที่กูตีที่อยู่ยา <laughs> แล้วดูหน้า <laughs> หัวเบลเลอร์
ที่เราหัวมันเริ่มเลย
แล้วมันใส่เป็นมุมมองปกติไหมหรือว่าเป็นเหมือนซอมบี้ใส่เขียว
ปกติปกติ ปกติปกติ
ก็ใส่แล้วเหมือนซอมบี้หัวเขียว
อ่ะแล้วผู้ใหญ่บ้านกูไปไหนวะนะ
จัดไปนู้นแล้ว อย่าปีก
อ้าววันพีละ บินสนุกเลยเนี่ย
มึงก่อ มึงก่อสงครามได้เลยเนี่ย
กูไปแลกเอา mending ก่อนเพราะว่าไอ้ปีกมันจะพังไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆนะวะ mending อยู่ที่ใค้ร
วู
ฟิลทอสเฟรมสมิธ
ลองดูดิ
ต้องใช้เอา emerald กูหมดอะไม่มี
ในกล้องกูมีอยู่อะ จิมเบอร์ดิคิม มาลอก
กำลังไปดูในกล่องแป๊บในบ้าน
โอ้โห mending ก็เนี่ยอันสุดท้าย พอมันนะ ไอ้26อัน กับหนังสือหนึ่งเล่ม
ตอนแรกมันใช้17เพราะว่าเราเป็นฮีโร่อะตอนนี้เราหมดโควต้าแล้ว หมดช่วงโปรโมชั่น
เรากลับมาเป็นโจรมัน
หมดช่วงโปรโมชั่นแล้ว มีใครมี emerald ไหมครับ กดบายการเลยยัง
มาลอกกูมีแค่ ชุดหนึ่ง20อันอะ มึงมีอะไร
มีอยู่4 เม็ด <laughs>
มีอยู่ชุดหนึ่งว่ะ หมดละ
เอาสมุดมา
โอ้ยอยู่หนึ่งก็พอแล้ว
มันพอสามคนเลยเฮีย
มันใช้แค่ mending อันเดียวนี่ มึงแลก mending กันมายังอ่ะหรือยังไม่แลก
อยาก
แลกมาแล้ว
เอาสมุดมาสมุดมาจะแลก เอาไม้สองเล่ม
เนี่ยที่กูมีสอง
แลกแล้วแลกแล้ว
เอาไม้เล่มเหมือนกันแล้ว
กูแลกแล้ว
สมุดเปล่ามีไหม ได้ให้จาน
ไม่มีเพราะกูก็มีอยู่ในบ้านถ้าไม่เดี๋ยวกูไปเอาในบ้านก่อน
เอาได้ได้มาแล้ว
เอา
อ่ะ
สองอันพอดีอะ เต็มที่ได้สองอันนั่นแหละ เย่ไปชาร์จ แล้วลาบอยบิน
หัวมังกรแปด
ปีกมา ใส่แอนวิล
อีกมาปัญญาเกิด
นี่ไง
ปีกจะเลิศแล้วจะเกิดปัญหา ถ้าบินอยู่ปีกหาย แววเปะ
อ่ะเอาปูไปกิม
อือฮึ ว้าว
เอาไปเอาไป ไปใต้แหละ
อยู่บ้าน พอพันวัวนมอยู่